สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ จากคำพยากรณ์ฉบับพิเศษนะคะของชาวราศีมีน ในช่วงของดาวเสาร์ย้ายกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟังฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ดาวเสาร์ย้ายตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ย้ายไปอยู่ที่ราศีมังกรนะคะอยู่ยาวไปจนถึง สาม ปีเลยค่ะ จนถึงมีนาคม สองห้าหกหก ค่ะ ทุกๆครั้งที่ดาวเสาร์ย้ายจะเกิดเหตุการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ทุกๆคนต่างกลัว ตื่นเต้นตกใจ เมื่อดาวเสาร์ย้ายกันนะคะ จะเกิดความวิตกกังวลไปหลายอย่าง เกิดความทุกข์กาย ไม่สบายใจ ดาวเสาร์คือความทุกข์นะคะ ความเหน็ดเหนื่อย ความล่าช้า ไม่ทันใจ ไม่ได้ดั่งใจไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ไม่ต้องกลัวไปค่ะ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอค่ะ แสงก็ย่อมมีเงา มีขาวแล้วก็ย่อมมีดำค่ะ มีทั้งด้านร้ายและด้านดี แต่ดาวเสาร์ย้ายในปีนี้นะคะ จะส่งผลด้านดีให้คุณกับทั้ง สิบสอง ราศีมากกว่าค่ะ ดาวเสาร์ย้ายจะส่งผลอะไรต่อชาวมีนบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวมีน ดาวเสาร์ย้าย นับตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ยาวไปจนถึงปี สองห้าหกหก นะคะ โชคลาภวาสนาจะแข็งแรงแข็งแกร่งมากจ้ะ จะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จทุกประการ ผล ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนรอบข้าง จะมีชื่อเสียงเด่นดังขจรกระจายไปไกลมากนะคะ เป็นช่วงผลบุญเกื้อหนุนค่ะ โอกาสดีทั้งหลายจะทยอยต่อคิวไหลเข้ามาผ่าผ่านเข้ามาสู่ตัวคุณ อย่างกับบุฟเฟ่โชคลาภบอกเลยค่ะ ให้คุณได้เลือกสรรได้จับได้จอง ว่าจะเอาอันไหนเลือกสรรให้ดีนะคะ มีผลดีต่อคุณยาวไปเลยค่ะ ระวังรักพี่เสียดายน้องนะคะ จัดสรรให้ดีค่ะ เลือกให้ดี จะทำมากจนเกินตัว จะเสียมากกว่าได้นะคะ เราต้องดูต้องดูกำลังตัวเองด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทำจนกว่าจะถึงมีนาปี สองห้าหกหก ยัง ยังเด่นอยู่ค่ะ และแข็งแกร่งอยู่ค่ะ ไม่มีโอกาสได้พักเลยนะคะ มีเรื่องต้องให้ทำอยู่เรื่อยๆ นอกจากผู้หลักผู้ใหญ่เขาเชียร์คุณอยู่ค่ะ แอบสนับสนุนผลักดันอยู่ลับๆอยู่นะคะ จะมีปากเสียงทะเลาะกันบ้าง บางครั้งบางเวลา แนะไว้นะคะ ถ้ายังไงก็ยังเกื้อหนุนกันดีอยู่ค่ะ อย่างไรสิ่งที่ต้องระวังคือ ใครที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก จะมีฟีลของการความอึดอัดใจ จุกจิกใจในเรื่องบางเรื่องบางประการอึดอัดใจอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับร้ายแรงอะไรค่ะ ไม่มีผลเสียอะไรแค่รำคาญใจบ้าง เอ่อมองดูแล้วชาวมีนได้ผลประโยชน์เต็มๆอยู่นะคะ บางท่านจะได้เดินทางเป็นผลดีค่ะ ขยับแต่ละครั้งเกิดโชคลาภเกิดโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะ ชาวมีนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คู่สามีภรรยาของคุณคือตัวแปรสำคัญของชีวิตค่ะ ความสำเร็จต่างๆนานาท่องจำเอาไว้เลยนะคะ มีอะไรให้ support เขาค่ะ และดันเขาขึ้นออกหน้าเลยนะคะ แล้วคุณคือทัพเสริม คอยสนับสนุนบัญชาการอยู่เบื้องหลังเขาค่ะ เป็นมันสมองเป็นทุกอย่างให้คุณจะ perfect มากนะคะ ถ้าไม่มีก็หุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานกันนั่นแหละค่ะ สังเกตดูนะคะ อะไรที่ต้องพยายามทำมากๆ อย่าปล่อยผ่านไปนะคะ ปล่อยผ่านง่ายๆไม่ได้นะคะ พยายามทำให้ถึงที่สุดค่ะ จนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ และจะกลับมาเป็นเงินเป็นทองมากมายมหาศาล ความสำเร็จความมั่นคง ขอให้จำไว้ค่ะ อย่าให้ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ โชคลาภของคุณจะได้มาย่อมมีบททดสอบมากมายเสมอ ผลลัพธ์ก็หอมหวานเช่นกันนะคะ ช่วงธันวาคม สองห้าหกสาม จนถึงมีนาคม สองห้าหกห้า จะเป็นช่วงที่จังหวะพลิกสุดๆค่ะ ชาวมีน โอกาสย่อมจะมากับปัญหาเสมอๆนะคะ มีความไม่ลงตัวอยู่ในนั้นอยู่ มีความไม่พอดี หากแก้ไขมันได้ทำสำเร็จ รับรองรุ่งโรจน์เลยค่ะ ชาวมีน ถึกและทนเอาไว้นะคะ จับคู่ครองเพื่อนเอาไว้นะคะ ทำด้วยกัน ไปด้วยกัน หัวเดียวกระเทียมลีบไม่ดีเลยค่ะ ดวงดาวแบบนี้จะหาไม่เจออีกแล้วนะคะ โชคลาภวาสนาดีมากสุดๆแล้วนะคะ กว่าจะมาเจอกันนานๆเจอทีค่ะ เหนื่อยแค่ไหนก็จะต้องกัดฟันสู้ก่อนนะคะ หนึ่งช่วงของชีวิตจะได้เจอครั้งหนึ่งนะคะ สู้นะคะชาวมีน ขอแนะนำนะคะ ต้องทนค่ะ สู้ค่ะ กาลเวลาพิสูจน์คนนะคะ ชาวมีน สู้ๆค่ะ มีนาคมปี สองห้าหกห้า ถึงมีนาคมปี สองห้าหกหก ช่วงนี้ชาวมีนมีโอกาสที่จะเจอขุมทองแล้วนะคะ ขุมทรัพย์ก้อนโตก้อนใหญ่เลยนะคะ มีเข้ามาเป็นอะไรที่ชาวมีนรอคอยมานาน นานจริงๆนะคะ จะได้ในช่วงนี้ค่ะ ในช่วงจนวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายของดาวเสาร์ย้ายค่ะ จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับดาวเกิดของแต่ละบุคคลค่ะ ทิศทางโดยรวมก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยติดตามดวงรายเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ลมหนาวก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหวัดกันได้ค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ